สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ
แม่จ๋าจะรอถามแม่ว่าแก้แบบไหน
แล้ว
มันเหมือนโป๊เลยอ่ะ
อ๋อ ถ้าสั้นมันต้อง
แล้ว อีตัวขนมชั้นที่แม่หน่อยไม่ให้มันใส่อ่ะ
คลังชุดค่ะ
แกดอะ
มันอ้วน
แม่หน่อยแทบช็อก
มันไอเนี่ย
แม่หน่อยไม่รู้ว่าชุดอิลาจะเยอะขนาดนี้
กับสีคู่ข้างหลังเอา
<laughs> มาแล้วสีแดงแรงลีดเอาไป
เก็บ นี่ไปก่อนบอก
โอ้ย
โอ้
แม่สิขายเสื้อลานี่
<laughs>
ล่าสุดบอกว่าแม่จะขายเสื้อหลานนี่
แม่ค้ามือสอง ตลาดนัดสุด
แม่จะขายเสื้อหลานนี่
<laughs>
มัน
มันซีทูไหมอ่ะกระโปรงมันบาง
โอ้แมนกระโปรงมันบางอีหลี ใช่กระโปรงมันบาง
ได้แต่ว่า
มันไม่กางเกง
หาอันนี้ก่อนหากางเกงก่อน เกงขาว
เอากางเกงสีขาวมาใส่
กางเกงตัวนั้นน่ะกางเกงสีเทาเราละที่เราใส่ล่าสุดอะ
กางเกงสีเงินน่ะได้
สีเงินเราไงล่าสุดอะจำได้ไหม
เออ
บอไปซื้อเอาไอ้
เป็นเทาเป็นขาว
อันนี้มันเป็นสูตรใหม่เลยแต่ตอนนั้นแม่กุ้งว่าสิแก้ให้หลาตอนนั้น
คือบ่ให้เขาเจ้าตัดอันกางเกงขาวเพชรให้
เออกันนั่นแหละเขาคุยกัน มันยังแก้บ่ได้ ฮะอันนี้ก็ไม่เห็นไฟเนี่ย
แต่ว่ามันเก็บแล้วมันบ่ได้ ใส่
มันอันนี้ดีมันนางใส่แล้วบ่นั้น
โอ้ยติด
โอ้
นางบอกใส่แล้วมันร้อนไง
ข้างหลัง
บ่ติดไปโลด ไป
โอ้ยติด
<laughs>
โอ้ย
กระโปรงบาน
ไม่ใช่เมื่อไหร่เท่าไหร่นะ
ติดกระโปรงมา
ตัวนี้ไป
<coughs> ออกแล้วนะคะอีก2เพลงนะคะ
พวงเลยเนาะ
ว้า
หมื่นกว่าบาท
ยังกับเจ้าหญิง
20,000 กว่าบาท
<laughs> นั่นเจ้าหญิงเอลซ่า
เจ้าหญิง เจ้าหญิงอุ๋งอิ๋ง
ร้านคุณอาร์ต
เจ้าหญิงองค์หญิง
ไม่น่อยเป็นคนตัดเอง
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เอาเลือกมาหนีต้องหัวเจ้าของ
ที่วัดโอ้ไม่ใช่ร้านคุณอาร์ตที่วัดศิวดลเป็นคนสั่งให้
แมนสวย
สวยเนี่ยชุดนี้สวยมากชอบมาก
เออชุดนี้สวยแมน
แล้วเนี่ยมีตัวเหลืองด้วยคุณเอ
สวยจริง
ไหนวะ เหลืองดอกคูณน่ะ
นี่เหลือดอกคูณ
นั่นอยู่ทางหน้าเลยอยู่ทางหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า เออแบบสวย
นั่นแหละ
อะไร
สวย
นางก็ไม่เห็นใส่อยู่นางเลือกเองไงเราไม่ได้เลือก
เออ
มันขึ้นไฟอย่างนี้นะนี่
ก็ไม่เห็นไฟ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แหละแม่หน่อยจะจัดการมัน
นางไปเลือกใส่
ใส่สุดนั่นใส่สุดนั่นแล้วกระโปรงอันชุดนี้ก็สวยได้นี่กระโปรงซุ่มใหญ่ไหม
ด้วยคุณเอ นางไปเลือกเองนางจะเลือกแต่ชุดเดิมๆไงต้องแม่หน่อยไป
ชุดใหม่เยอะ
ไม่สั้นสวย มันอันเดียวกันกับสีขาวน่ะ
ข้างสุดพี่น้อง
มันยังใหม่ก็ใส่แค่อันเดียว
ข้างสุด เออ สวยเนี่ยกระโปรงฟ้าตัวนี้ก็สวย
สวยใช่ไหม
ที่เหมือนแม่เลย
เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อนโอ้ย ไม่ยังล่ะนั่งใกล้ใส่บ่นี่ มันเป็นชุดเพชรติดกาวมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะมันสิข้องกันแม่นบ่
อันนี้ก็ใส่สวยเนี่ย อันนี้ใส่สวย
นี่แม่
นี่ ล้อออกเลยล้อเพชรออกมา
เออ
เอาไว้ซ่อม
เห็นไหม คือแบบว่า
บอ
ว่ามันเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะนี่
perfect มาก กำมะหยี่เส้นหลัง
สวย
แขนยาว
ไม่เอาไว้ไปที่นี่ก็ได้
เอวลอย
เอวร้อยเนี่ย
มันหนัก
มันเป็นเอวลอยแม่เอ้ย
มันหนักไปเนี่ย
มันไม่ยัง
นี่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
แม่น
เป็นชุดแนวนางซักไข่
มันห่างแรง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดาคุณเอไปประดับชุดอื่นไปแก้ไขชุดอื่น
ไปเอาอะไรนะไปเอา body ใส่
อาโดอาแดปไปชุดอื่นก็ได้เนาะ
ไปเอา body ใส่
เนี่ยสวยเนี่ย
แม่ยังน้องซัก
อุ๊ยแต่มันสวยมากเลยเนาะสีแหมสีแบบหวานอะ
อันนี้มันใส่สวยนะ
ใช่ๆๆอันเนี้ยสวย
อันนี้ไว้อยู่แต่ว่า เราดูก่อนมัน เหลือเส้นนี้หนึ่งสองสามเส้นนี้ยังไม่รู้
แม่ยังรอซักให้
แหมผ้ากำมะหยี่แหมบักอย่างงามเลยว่ะ
ล็อกเพชรออกแล้วไปแต่งชุดอื่นได้
สวย
ชุดสีส้มๆอยู่ไหนมีอยู่ชุดหนึ่งเห็นแวบๆ
ส้ม
ส้มไหน
ส้มส้ม
ไม่ส้มนั้นไม่ ไม่ส้มอีกส้มหนึ่งส้มไหมไหม
ส้มฟังเสียงคอย ส้ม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 ้
โอ
ส้มอีส้มไหมไหม
<laughs> ก็สิสมกะด้อกะเดี้ย
ไม่เอาไป อ๋อเอาไปใส่ชุดส้มไง
นี่ เนี่ยตัวชุดมันเนี่ย
ติ
เอาไปใส่ชุดส้มเนี่ย
เออๆๆ
ให้มันสว่างขึ้น
ส้มอีส้มใหม่เอาไหม
ว่ามันส้ม
แม่นๆๆ
จำได้ไหม
โพดส้ม
ส้มที่จะว่าเห็นนางใส่นางมาใส่แต่ก็มาใส่ ใส่ที่แม่เนี่ย
บ้าน
โอ้
แอนบอก
แม่นอยู่เอาไปประดับชุดนั้นล่ะ
แล้วใส่ถุงไว้เหมือนเดิม
เออเอาใส่ถุงไว้ มันไม่มีถุงไอ้ที่มันเป็นถุงซิปบ่ยาย
ในถุงซิปยังไง
อุ๊ยใส่ถุงกอบแกบ <laughs> ถุงหลุย <laughs>
อ่ะ แล้วสองเซตนี่เลือกค่ะคุณหญิงจะนางซื้อๆ
เออ
เก็บของค่ะ
แต่อันเนี้ยนางใส่น่ารักอะเนี่ยเอาเนี่ยไว้
เอาไว้เอาไว้
เออ
แล้วก็มายีไว้
เอาไว้
กำมะหยี่ไว้เออ
แดงไว้
ไว้
แดงไว้อันนี้แดงใส่ประจำอยู่แล้ว
แม่นแม่น
แยกขาแล้วก็เรือทุกคุณ
ใช่ เอาไปนู่นเลยยาย
เอาไว้
เออ
แล้วก็อันนี้
ไว้
ไว้
เนี่ย
อันนี้แดงนี่ก็ไว้
แม่น
ก็นั่นล่ะ
เยอะแล้ว โอเค
เซตนี้
อันนี้เอากลับ
แม่น
มันสีพองกับบ่พอง มันสีแบบกับบ่แวบ
แก้มลองใส่เบิ่งดูมันเป็นจั่งใด
อุ๊ยเจ้าสิให้ข้อยใส่ไปไสแม่
ใส่เบิ้งเขาบอกได้ให้ใส่ไปใส่ให้เจ้าใส่เบิ้ง
อยากเบิ่งทรงมันติ
แม่นมันเป็นจั่งใด
เอาถือไว้มาข้อยสิใส่ให้เบิ่ง
แม่หน่อยสิได้ไปแก้ไข
ถ้าบอกเขาจะครับว่าพี่ว่าใส่เบิ้งบอ
ไว้ใส่งานวันเกิดนั่น
เออ
เอาอีหลีเด้อแม่แต่เดี๋ยวอันนั้นเอา
ว่าอยู่
ขาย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  ชุดนี้มันก็งามอยู่แต่ว่ามันโป๊แหม เนี่ยมันโป๊ตรงนี้ มันใส่เข้าไปแล้วคือจั่งบ่ใส่อิหยังเลย
สติ
เออ แต่ว่าคันเราใส่สเตย์เข้าไปมันก็บ่เป็นหยังดอก
ก็เป็นอย่างกับจริงอยู่แต่ว่า
แต่ว่ามอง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 แบบตาเปล่าแบบเราบ่ได้มองคักคักน่ะมันก็คล้ายๆกับว่ามันโป๊
นั่นแหละตาม
ฮะ
มันจะเป็นจังซี่ อย่าลืมได้ว่าข่อยตัวใหญ่กว่าลูก
บอ
รูดแล้วบ่น่ะ
มันจะประมาณนี้ฮะนะ
รูดเบิ่งดูแม่กุ้ง แม่กุ้งรูดเบิ่งดู
มันจะประมาณนี้
อยู่ไสล่ะ
กุ้งรูดเบิ่งดู งามอยู่เดะมันก็งามอยู่เดะเนี่ย
ไปนั่งใจวันเกิดเอาอันไปซื้อซับใส่ เอาไปซื้อซับไปนะไปซื้ออันหยังแดง เออไอ้ตัวใหญ่ก็ลูก น้ำหนักไอ้เป็น51โล ซับ
ไอ้แก้มสูง งามเดะน่ะ
กระโปรงมันบ่อยู่แอวมันอยู่พุง มันอยู่ใต้นม
มันสั้น ตัวมันสั้น โตมันหนักสั้น
เพี่ย
มันสั่นแล้วมันไปล่างคอมันนี่
มันก็งามอยู่เดะ มันน่ารักอยู่
มันงามแต่มันเป็นล่างคอนาง
แม่นมันมาหลังพ่อพี่
มันดึง
แม่นเพี่ย จึงบักคักแต่ขนาดเขาเป็นคนข้อยาวเดะนี่
เออ
ขนาดแก่ข้อสั่นก็ยังหลังเจ้าคือเบิ่ง ไหวล่ะ เพี่ยนมอยู่เทิงเอิกเพี่ย
นมเยอะ
ชุดบางชุดแบบเพิ่น อั่น ตัดมาให้เนาะ
มันบ่ได้มาตรฐาน
แม่นเพิ่นตัดมาให้เราก็เลยแบบ
เออกับบ่มีดอก
มันบ่ได้วัดตัวน้องแบบอันนั้นน่ะ แบบพอดีเลยน่ะ
เก็บค่ะเก็บ อันนี้
ครับ
อีกสมอีกตัวหนึ่งไหมตัวสมตัวหนึ่ง จะบอกคืนว่าสลายปานนี่
เนี่ย
ก็มันก็ไม่เยอะนะแม่นิดเดียวเอง
แม่หน่อยถ่ายรูปไว้อยู่ชุดนี้ เดี๋ยวสิเอาให้เจ้าเบิ่ง แม่หน่อยแคปรูปไว้อยู่
จะบูลลี่ลูกเจ้าของ
เอ้า
เกิดอีหยัง
บ่ได้บุลลี
บูลลี่ลูกเจ้าของโอเค
บ่ได้ว่าบุลลี อั่น เขาว่ามันงามก็ว่างามเนาะ ว่ามันบ่งามก็เราก็ว่าบ่งาม
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าใส่เข้าไปแล้วคอมันสั้น
เบิ่งหน้าแล้ว
เอวมันยาว
<laughs>
เราก็ต้องมาแก้ไขชุดจั่งซี้น่ะ มันบ่แม่นบุลลี
เออ
บ่มีทางบุลลี
<chuckles> เห็นไหมบุรี
เราต้องพูดในความเป็นจริง เราต้องยอมรับความจริงสิอะไรก็ช่าง
เออ เออ เออ
ขอให้ยอมรับความจริง ถ้าไม่ยอมรับความจริง เราจะไม่รู้เลยว่าอะไรผิดอะไร
ไม่
เออ
ถูกอะไร
ไม่
อย่าตัวเจ้าของ
ควรไม่ควร
ไม่ไม่ไม่
อันไหน สมไม่สม
ไม่ไม่
อะไรเหมาะสม อะไรไม่เหมาะสม
ไม่
เออเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ